สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง EduYoung Thailand กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนมาส่อง Super Market ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยจะมีอาหารทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพที่สาย healthy ต้องมามุงอะไรบ้าง รวมถึงไปรู้จักกันว่า Health Star Rating System ของที่นี่คืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ จากการที่เบลอยู่ที่นี่มีประมาณเกือบ 10 เดือน 11 เดือนแล้วนะคะ ก็ทำให้เห็นว่าคนที่นี่เนี่ยจะมีอาหารทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพเยอะมาก รวมถึงรัฐบาลของทางออสเตรเลียเนี่ยยังสนับสนุนให้ประชาชนกินอาหารที่ปรุงจากวัตถุดิบสดใหม่ เน้นอาหารเพื่อสุขภาพไขมันต่ำ แล้วก็ไม่ใส่เกลือเยอะเกินไปค่ะทำให้อาหารแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีทางเลือกให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสูตรที่แบบ light sodium ใส่เกลือน้อย 30% less sodium อะไรเงี้ยค่ะหรือถึงไม่ใส่แบบ no added sugar อะไรเงี้ยก็จะมีในทุกอาหารทุกประเภทเลยค่ะ รวมถึงใน category นมนะคะ ก็จะมีทางเลือกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมแบบว่า full cream milk นะคะ ที่เป็นแบบว่าเต็มมันเนย จะมีแบบ skim milk พร่องมันเนยที่เป็น 99% fat free เลย หรือว่าจะเป็นพวกแบบ light milk ที่เป็นนมไขมันต่ำเนี่ยก็มีให้เลือกนะคะ รวมถึงนมที่เป็นผลิตภัณฑ์จากพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็น almond milk อย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้เลือกเยอะมาก เป็นแบบออร์แกนิกเอยเป็นแอลมอนด์รวมกับ coconut มะพร้าวอะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงนมข้าวโอ๊ต นม แอลมอนด์ที่เติมโปรตีน นมข้าวนะคะ rice milk รวมถึงแบบว่านมถั่วเหลืองธัญพืช soy milk ก็มีให้เลือกหลายแบบมาก ทั้งแบบ high in calcium ทั้งแบบ light คือถ้าไปเดินที่ shelf ของนมเนี่ยก็ค่อนข้างละลานตาเลยค่ะ นอกจากนี้ในแต่ละ Super Market นะคะ ก็จะมีโซน health ของตัวเองที่จะรวมพวกอาหารเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็น plant based gluten free นะคะ ให้เลือก รวมถึงแบบพวกโยเกิร์ตด้วยนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Greek style โยเกิร์ตที่ดีต่อเรื่อง muscle bone แล้วก็ health นะคะ ยังมีพวกโยเกิร์ตที่ทำจากข้าวโอ๊ต สำหรับคนที่อาจจะกรดแลคโตสในนมไม่ย่อยนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะมาก ไปจนถึงแบบโยเกิร์ตที่ทำจาก coconut ที่เป็นมะพร้าวนะคะ รวมถึง soy milk oat milk อย่างเงี้ยก็มีให้เลือกเยอะมากเหมือนนมเลย นอกจากนี้ในโยเกิร์ตของที่นี่มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ก็ยังสามารถเลือกแบบที่มีผลไม้ก็ได้ค่ะ เขาจะใส่ผลไม้เป็นชิ้นๆ ให้เห็นเลยไม่ใช่แค่เป็นแบบแตงกินแตงสีนะคะ รวมถึงสำหรับใครที่ยังเลือกซื้อไม่ได้เนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่า Health Star Rating ในการช่วย compare หรือว่าเปรียบเทียบอาหารแต่ละประเภทนะคะ ว่าอันไหนเนี่ยมีความ healthy มากกว่ากันนะคะ ก็จะดูได้เลยเป็นแบบ 5 ดาว 4 ดาวอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยในการตัดสินใจในการเลือกอาหารนั่นเองค่ะ ถ้างั้นเรามารู้จักกับระบบ Health Star Rating กันค่ะ Health Star Rating System นะคะ เป็นระบบการให้ดาวของอาหารและเครื่องดื่มที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ทางรัฐบาลของออสเตรเลียเนี่ยเป็นผู้สร้างขึ้นในปี 2014 ค่ะ ระบบนี้นะคะมีการสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยลดจำนวนผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินกว่าเกณฑ์หรือว่าเป็นโรคอ้วนนั่นเองค่ะ ยิ่งเราเห็นดาวเยอะนะคะ แสดงว่าอาหารประเภทนั้นน่ะยิ่งดีต่อสุขภาพนะคะ โดยที่เขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ให้1ส่วน2ดาวนะคะ ไปจนถึง 5 ดาวเลยค่ะ คล้ายๆกับการให้ดาวของเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศบ้านเรานะคะ ปัจจุบันนะคะผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี Health Star Rating ติดไว้ที่ตรงฉลากหรือว่า label นะคะ แต่ว่าหากอันไหนไม่มีเนี่ยเราก็สามารถใช้แอป Food Switch นะคะในการมาช่วยสแกนบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็เช็คข้อมูลได้ว่ามี Health Star Rating เท่าไหร่ แล้วก็แบบมีสารอาหารหรือว่า Energy ต่างๆ มี Healthier Choice หรือว่าตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพมากกว่ายังไงบ้าง ให้เราสามารถเลือกอาหารที่เหมาะกับเรา แล้วก็ช่วยรักษาสุขภาพของเราได้ด้วยค่ะและความพิเศษของที่นี่นะคะโซนที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยจะไม่ได้แยกเป็นร้านเฉพาะเหมือนกับที่ไทยนะคะ แต่ว่าจะเป็นโซนหนึ่งในทุกๆ Super Market เลยค่ะ อย่างอันนี้เบลไปอีกที่ Woolworths นะคะ สาขาเมโทรด้วยนะที่เป็นแบบ size mini ลงมา เขาก็ยังมีแยกเลยค่ะว่าเป็นแบบอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับ lunch box กินมื้อเที่ยงนะคะ หรือว่าเป็นแบบโซน gluten free ขนมที่ทำจากผักต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันม่วง เป็นข้าวนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบข้าวโพดออร์แกนิก ควินัวต่างๆนะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลย อย่างคุกกี้เนี่ยก็จะเป็นแบบคุกกี้คอลลาเจน มีโปรตีนบาร์ มีพวกช็อกโกแลตต่างๆนะคะ ก็ยังมีเป็นทางเลือกให้คนเลือกอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพวกซอสต่างๆ ที่เป็นแบบสำหรับชาววีแกนทั้งหลาย รวมไปถึงซอสตัวเลือกบาร์บีคิวซอสที่ทำจากออร์แกนิกทำจากมะพร้าวอะไรเงี้ยก็มีให้เลือกเยอะมากค่ะ เรียกได้ว่าทุกคนสามารถมองหาทางเลือกสุขภาพต่างๆ ใน Super Market ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพของชาวออสเตรเลียนะคะ รวมถึงเข้าใจถึงทางเลือกของอาหารสุขภาพต่างๆใน Super Market นะคะ ใครที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ ก็ไปส่องที่ Super Market ได้เลย ใครชอบเบลฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง EduYoung Thailand นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.